รุมแซวสนั่นวงการนางเอกแม่เบี้ยคนต่อไปคือเธอคนนี้ ผู้จัดการดาราชื่อดัง เอ ศุภชัย ศรีวิจิตร หลายคนคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดี อีกหนึ่งเรื่องราวของความยืนหนึ่งของเธอคือเรื่องการแต่งตัว จัดเต็มในลุคต่างๆ โดยเฉพาะช่วงนี้ละครเรื่องแม่เบี้ยกำลังมาแรงงานนี้แม่เอของเราก็ไม่พลาดที่จะใส่ชุด อุดและนั่งในฉากให้ดูสมจริงเรียกความฮือฮาจากแฟนคลับไปไม่น้อย ล่าสุดมาในชุดสีม่วงแปลงโฉมเป็นเมขลาจากเรื่องแม่เบี้ยจัดให้เลยสองรูป งานนี้เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงแห่คอมเมนต์ถล่มทลายทั้งอยากเจอพี่เอตัวจริงตอนนี้อะฮ่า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  เหมือนทุกตรงพี่เอ มะขลาของจริงต้องก้นออกเกขลาพี่เอผอมสวยคะงูมาหาพาเนื้อคู่มาให้เป็นต้น